เฮ้ยเธอฟังกันอยู่เนี่ยเข้าใจว่าทุนสำรองระหว่างประเทศยัง ทุนสำรองระหว่างประเทศเป็นยังไงเนี่ย รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มีไว้ทำอะไรทุนสำรองระหว่างประเทศ ถ้าเกิดใครถามทุนสำรองระหว่างประเทศคืออะไรทองกับเงินดอลลาร์อเมริกัน นะเอาเรื่องหลักๆที่ควรจะต้องจำเลยนะมีไว้ทำอะไร มีไว้สองเรื่อง ไว้ผลิตธนบัตรเงินบาทไว้ใช้ในประเทศสองมีไว้ ชำระหนี้ให้ต่างประเทศหรือไปซื้อสินค้าที่ต่างประเทศนะ เธอรู้ป่าวว่าทุนสำรองของเราเนี่ย ส่วนหนึ่งได้มาจากที่ไหน ก็ได้จากการค้าขายของเรานะเราขายของนอกประเทศอีกส่วนหนึ่งได้มาจากหลวงตามหาบัว ใช่ป่ะพระป่าช่วยชาติ ตอนที่ประเทศไทยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจตอนปี 40 เนี่ยหลวงตามหาบัวเนี่ยที่เป็นพระอยู่ที่อุดรเนี่ย เป็นผู้ชายนะ หลวงตาเนี่ยเขาไม่ตั้งใจจะบวชเลยพ่อแม่ขอให้บวชตอนอายุ 20 เขาก็เลยตัดใจบวชพอบวชแล้วก็ไม่สึกเลยจนมรณภาพตอนอายุ 98 ปี มีคนศรัทธาท่านมาก ท่านให้ทองกับประเทศไทยนะ ท่านเขียนพินัยกรรมไว้เลยนะเขียนว่าวันที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยตอนเมื่อตอนต้นปีท่านเขียนพินัยกรรมไว้ 3-4 ข้อท่านบอกว่า เงินที่เป็นเงินไทยที่ได้รับมาจากญาติโยมรวมทั้งเงินดอลลาร์หรือเงินอะไรก็ตามที่ได้มาให้เอาเงินดังกล่าวไปซื้อทอง แล้วเอาทองนั้นมาหลอมเป็นแท่ง รวมกับทองแท่งที่มีอยู่ที่ได้รับบริจาคจากญาติโยม แล้วเอาไปเข้าเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศของประเทศไทย เขาทำมาตั้งแต่ปี 40 เรื่อยมาจนก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยตอนต้นปีนี้ ก็ยังมีเงินอีกก้อนหนึ่งนะทองอีกก้อนหนึ่งอ่ะท่านก็เขียนพินัยกรรมเลยว่าห้ามคนอื่นเอาไปทำอะไรเลยยกเว้น เข้าทุนสำรองระหว่างประเทศเท่านั้น และรู้ไหมว่าทองที่หลวงตาเนี่ย ได้รับบริจาคพระป่าช่วยชาติเนี่ยได้มาเท่าไหร่รู้ป่ะ 15,000 ล้านบาท 15,000 ล้านพระ หาเงินมาได้ขนาดเนี้ย <laughs> แล้วหาเงินมาได้ไม่ได้ไปพัฒนาวัดของท่านเลยนะ ท่านเอาเงินดังกล่าวทั้งหมดเนี่ยเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศให้กับคนไทยทั้งประเทศ หนาวเลยวะล่ะ นักธุรกิจแม่งโกงกินแม่งยังได้ไปเท่านี้เลย หลวงตาเป็นแค่พระคนศรัทธาขนาดไหนอ่ะ คราวนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง หลวงตากับทักษิณเนี่ยเขาเคยมีข้อพิพาทกันอยู่ หลวงตา ด่าทักษิณ ฟังดูนะหลวงตา
จดมาด้วยเหรอ
หลวงตาบอกว่า เขาวิจารณ์พันตำรวจโททักษิณว่าอย่างหนักและมีเนื้อหาส่วนหนึ่งได้กล่าวว่า พันตำรวจโททักษิณว่ามีการใช้อำนาจ มุ่งหน้าต่อประธานาธิบดีชัดเจนแล้วเดี๋ยวนี้คือมุ่งหน้าอยากเป็นประธานาธิบดีแล้วตอนนี้ พระมหากษัตริย์เหยียบลงศาสนาเหยียบลงชาติเหยียบลง นี่หลวงตาพูด เป็นการรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการปี 48 48 นี่ที่ปฏิวัติปีไหน 49 ถูกป่ะคือด่าทักษิณก่อนว่าตอนนั้นทักษิณจะเป็นประธานาธิบดีไงหลวงตาบอกอันนี้หลวงตาคิดเองนะผมไม่รู้ว่าหลวงตาเขามีญาณพิเศษอะไรนะหลวงตาเขาบอก หลวงตานี่ มีพุทธศาสนิกชน ศรัทธาเยอะเนี่ย เป็น คล้ายๆว่าเป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่มั่นน่ะ หลวงปู่มั่นก็ดังใช่ป่ะเขามาสายเดียวกัน เฮ้ยมันมีอีกประโยคนึงอ่ะ เด็ดมาก อ้อมีอีกพอถึงปี 49ไอ้ปฏิวัติวันไหนนะ19 กันยา 49ใช่ไหมแต่หลวงตาพูดวันที่14 มีนา 49 ท่านพูดว่า ท่านได้แนะนำให้พันตำรวจโททักษิณลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง และในการเทศนาท่านได้ อธิบายถึงรัฐบาลว่าเลวทรามฉ้อราษฎร์บังหลวงกระหายอำนาจและโลก ที่หลวงตาพูดผมไม่ได้พูดเอาข่าวมาอ่าน หลวงตาท่านบอกอย่างนั้น ผมก็ เชื่อหลวงตานะเพราะว่า หลวงตาท่านเป็นพระท่านไม่ได้หวังอำนาจอะไรอยู่แล้วเงินที่ท่านได้มา 15,000 ล้านท่านก็ให้กับคนไทยทั้งประเทศดังนั้นผมรักหลวงตามากกว่า